สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับครูไก่ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำผลิตภัณฑ์ด้วงสาคู ด้วงสาคูเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการประกอบอาชีพเสริม ซึ่งชาวบ้านเสาเล้าน้อย ได้รวมกลุ่มกัน เลี้ยงด้วงสาคูใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือน หลังจากนั้นพอด้วงโตขึ้นมา ก็สามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ในการขายสร้างรายได้อย่างงาม โดยปกติแล้วจะส่งขายให้บริษัทประมาณกิโลละ 150 หรือขายตามท้องตลาดทั่วไปกิโลละ 200 บาท เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการในการทำผลิตภัณฑ์ด้วงสาคูจากกลุ่มชาวบ้านเสาเล้าน้อย อันนี้ขั้นตอนน็อกน้ำแข็งเพื่อที่จะทำให้สลบ
ยกเลิกว่าบาจังไดจะเปลี่ยนโปรโมชั่นเลยเอาอันติ๊บพิมพ์เลยว่ะไม่เอาอ่ะมันแพง
สลบเดี๋ยวก็จะพร้อมจะลวก
ครับเพื่อที่จะเอาไปลวก
ลวก
หลังจากนั้นก็นำ
แพ็คใส่ถุง
ไปลวกโดยใช้จับเวลา 4 นาทีตามสูตรนะครับ
เอาอ่ะมันแพง
เมื่อลวกเสร็จแล้วก็จะไปแพ็ค
แม่นบ่ต้องลวก
เอาไปฝาก
เพราะว่าน่ะหมอ
แล้วเราไม่เชื่อ แม่ความ
ขั้นตอนนี้นะครับหลังจากลวกเสร็จแล้วก็นำมาแพ็คใส่ถุงพร้อมที่จะนำไปส่งขายซึ่งกิโลละเท่าไหร่ครับ
ขาย ส่งบริษัท 150ต้องขายปลีก 200
โอ้โห 200 นะครับ โอ้ นะครับ เป็นทางเลือกเลยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ อาชีพเสริมนะครับ
เอาที่ไปมกซื้อทั้ง
นี่แหละเจอ30 คนแล้ว
4 นาทีอีก19ใช้เวลาลวก 4 นาที
สูตร
สุกไหลก็เบาไปเด้
อ๋อ
พอได้น้ำหนัก เสียบมันใส่พวกนี้มันเต็มโป่งเลยไอ้บ้านนอกเขาก็มกเม็กไปเสียเลยใส่ผักหวานไปเสียเลย
ครับ
มกเข้าลงกันเอามาก
โทรหาปกติโทรหา
อันนี้นอกน้ำแข็ง <laughs>
ใส่คนละคนละส่งคนละ ใหม่เขา
อันนี้ค่อยคัดออกอันนี้
มันไปยกเลิก481 บาท
เออมันเย็นก่อนเหรอมันยังไม่เป็นไร แบบนี้มันคัดออกอันนี้ใช้ไม่ได้เขาไม่ซื้อ
ครับ
มัน
อันนี้ขั้นตอนการแพ็ค
โอ้ยอันนี้กระปูจากคำทอดรถเนาะ
อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ1
ถุงละกิโล
กิโล
ถ้าเจ้าที่ตัดหัวนี่ออกก็อย่าได้ออก
ถุงละกิโลนะไก่
อ๋อครับผม
ขายบริษัท150 บาท
ครับ
ตัวนี้นะมาตัดออกมาตัว
ตาตะกันไก่ฮะเด็
กันไกลมาตัดไว้เฮ้ยมาจุ่มลองเบิ่งก็ดู
โอ้กูเจ้าอยู่ไหนบ้าง
ได้แล้วครับ1 กิโล หลังจากนั้นก็จะแพ็คนะครับ ปิดถุง ไม่ให้อากาศเข้า
ว่าช่วยแม่เป็นคู่ผัวนั่นแหละ
และขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำมาประกอบอาหาร เอา
เอาเดี๋ยวกูไปเด้
เอา <laughs> ตอนนี้นะครับ
เจ้าคนเอาไปเอา
อุ้ยทองนะครับ ก็จะชิมนะครับ ด้วงสาคูนะครับ หลังจากที่ประกอบอาหารโดยการทอดแล้ว
อร่อยอร่อย
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ
ไหวหนาคุณควานที่นี่